สวัสดีเช้าที่สดใสนะคะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินจะพามาชมนะคะ การเทียบขนาดลายสร้อยแต่ละน้ำหนักนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นงานลายโซ่ทับลายนะคะ จะมีตั้งแต่2สลึงถึง2บาทด้วยกันนะคะ ค่ะ มาเริ่มที่2สลึงกันนะคะ2สลึงของเราจะเป็นงานตันนะคะ เส้นนี้จะดูตันขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นตัดลายนะคะ ตัวสร้อยของเขาสำหรับคนที่ชอบงานขยายนะคะ
ค่ะต่อมาค่ะน้ำหนัก1บาทนะคะ ลายเดียวกันเลยโซ่ทับลาย ตัวนี้จะเห็นได้ว่าจะมีการมีเล่นไฟนิดนึง ช่วยเพิ่มมูลค่าให้ดูแวววับวับตามากเลยนะคะ
ค่ะ มาที่ตัวสร้อยน้ำหนัก2บาทกันนะคะ เป็นโซ่ทับลายของเขา อันนี้ก็จะดูแบบว่าตัวสร้อยหนาขึ้นมา แล้วก็ลายจะชัดขึ้นมานะคะ สำหรับลูกค้าที่ชอบงานขยายนะคะ ใส่ได้ทุกรุ่นทุกวัยกันเลยนะคะ เป็นลายยอดฮิตกันเลยโซ่ทับลายของเรานะคะ ถ้าเกิดสนใจสามารถทัก inbox หรือว่าไลน์แอดข้างล่างได้นะคะ ขอบคุณค่ะ